5D ของรถไฟฟ้า 100% มีอะไรกันบ้าง วันนี้ผม I am Garfield จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ 1. เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะไม่มีการปล่อยควันไอเสีย หรือก๊าซเรือนกระจก เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์ครับ 2. ไม่มีมลภาวะทางอากาศและทางเสียง เนื่องจากการขับเคลื่อนไม่จำเป็นต้องใช้การจุดระเบิดเพื่อการเผาไหม้นะครับ ดังนั้นจึงไม่มีการคายมลพิษ ส่วนในเรื่องของเสียงนั้น การขับเคลื่อนจะไม่มีเสียงดัง เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าจะขับเคลื่อนได้มอเตอร์ไฟฟ้าที่มีเสียงเบากว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างมากครับ 3. ประสิทธิภาพการขับขี่ที่สูงกว่าเครื่องยนต์สันดาปในเรื่องของอัตราเร่งและแรงบิด เรียกได้ว่าการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นมีแรงบิดที่สูงมาก ดังนั้นนะครับ การเร่งแซงหรือการขับขี่ในเมืองจะเป็นไปได้อย่างสนุก และไม่เหนื่อยอย่างแน่นอนครับ 4. ประหยัดกว่า เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันครับ ส่วนในเรื่องของพลังงานนั้น ไฟฟ้ายังถือว่าถูกกว่ารถยนต์ค่อนข้างมากครับ ในส่วนของการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้านั้น รถยนต์ไฟฟ้าจะมีเฉพาะมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบหลักในการขับเคลื่อน ดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องต่างๆ เหมือนรถยนต์สันดาปครับผม 5. ลูกค้าสามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ โดยที่เราสามารถชาร์จไฟข้ามคืนได้นะครับระหว่างที่นอนหลับ และตื่นมารถก็พร้อมที่ใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อคิวที่สถานีชาร์จ หรือปั๊มน้ำมันเหมือนเมื่อก่อนครับผม รถยนต์ไฟฟ้า 100% คือทางเลือกใหม่ของคนยุคปัจจุบัน ลองเปิดใจมาสัมผัส และมาทดลองขับได้ที่ Great Wall Motor อมรรัชดา รับรองว่าเพื่อนๆ จะติดใจอย่างแน่นอนครับ